สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับคลินิกข่าวผิวสวยสุขภาพดีค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณและสุขภาพมาฝากทุกคนค่ะ
ครับและเรื่องราวที่ว่านี้ก็คือเรื่องราวของ Colly Day นั่นเองครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนี้
ถูกต้องค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่า Colly Day มีอะไรพิเศษทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกให้หายสงสัยกันเลยค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเล็กรพีพัฒน์อินทมาศจะมาบอกทุกท่านว่า Colly Day ดีอย่างไร คุณจะต้องประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่ารอช้าไปติดตามเรื่องราวของ Colly Day กันเลยครับ
ตัว Colly Day ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุด แต่ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายมาแรงมากๆครับ เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่เจอปัญหาเหี่ยวย้วยหย่อนยานย้อยลอยตีนกาเหนียงยาน รวมถึงอวัยวะสำคัญของเรามันเสื่อม เกิดจากอะไรครับ ปัจจุบันนี้อาหารการกินนะครับ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา มีผลทำให้เรามีปัญหานะครับ พออายุมากๆเข้าก็เกิดปัญหาเหี่ยวย้วยหย่อนยานย้อยลอยตีนกาเหนียงยานและชราก่อนวัย ดังนั้นวันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ Colly Day ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเอาในส่วนของเอ่อนวัตกรรมที่เราเรียกกันว่าทีโลเมียร์กับ เอ็น เอ ดี มาผสมกัน ใครก็ตามแต่ที่รับประทาน Colly Day ซึ่งมีสมุนไพรทั้งหมด สิบหก ชนิดใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ สมุนไพรทั้ง สิบหก ชนิดเนี้ยก็มีความเกี่ยวข้องกับคำว่าคอลลาเจน และสิ่งที่เหนือกว่าคอลลาเจนคือมันเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายมีการสร้าง เอ็น เอ ดี ซึ่งเป็นพลังงานของเซลล์เป็นลมหายใจของเซลล์นะครับทำให้มีปริมาณทีโลเมียร์ยาวขึ้น เมื่อทีโลเมียร์มีความยาวขึ้น ผิวเราก็จะตึงอวัยวะเราก็จะย้อนวัยกลับมา มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวมากขึ้นอีกหนึ่งครั้งก็เรียกว่าย้อนวัยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอดระยะเวลาร่วม สามสิบ ปี ผมก็ผ่านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมประเภทคอลลาเจนมาแล้วเยอะแยะมากมาย แต่ผมไม่ได้บอกว่าคอลลาเจนยี่ห้ออื่นไม่ดีนะ ดีทุกยี่ห้อครับเราครับ แต่ Colly Day ของเรานะครับ เป็นหนึ่งไม่ได้สองรองใครครับ ไม่ว่าใครจะเอาไปทาน กินแล้วผิวพรรณเต่งตึงทุกคน อวัยวะใดที่มันเสื่อมไป มันก็ย้อนวัยกลับมาไม่เสื่อมได้ สุภาพสตรีเอาไปทาน หน้าชมพูอกฟูช่องคลอดกระชับและกระชับจริงๆ ไม่ได้กระชับเล่นๆด้วยนะ หน้าชมพูอกฟูและกระชับ อันนี้คือผู้หญิง ส่วนผู้ชายคนไหนก็ตามแต่ที่เสื่อมสมรรถภาพไม่ค่อยขยันทำการบ้าน หลังจากรับประทาน Colly Day ไป มันจะย้อนวัยกลับมาให้เราหนุ่ม ขยันทำการบ้านอีกหนึ่งครั้ง อะไรก็ตามแต่ที่มันเคยเสื่อม โอเคไหมอะไรก็ตามแต่ที่มันกลายเป็นมะเขือเผามันจะกลายเป็นมะเขือยาวขนาดใหญ่และพร้อมจะปฏิบัติภารกิจได้ตลอดเวลาทันทีที่ภรรยาสะกิดเรียกใช้บริการนี่สุดยอดนะครับแบบนี้ครับสุดยอดไหมใครคิดว่าสุดยอดบ้างพิมพ์คำว่าสุดยอดมาหน่อยครับ ผู้หญิงคนไหนก็ตามแต่ที่มีปัญหาอาการวัยทอง นะครับปัญหานี้จะหมดไป ปัญหาภายในสตรีที่มันคันมีการตกขาวมีอาการคันในช่องคลอด ในส่วนของ CollyDay สามารถแก้ปัญหาได้หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของมดลูกหย่อนคล้อยแล้วก็โผล่ออกมาทางปากมดลูกนะครับ คุณไม่ต้องไปหายาที่ไหนกินครับ คุณทาน CollyDay ครับ CollyDay สามารถทำให้มดลูกเข้าอู่กระชับฉับไวได้อีกครั้งครับนี่คือเรื่องจริงคือชัดเจนมากๆมีหลายเคสแล้วครับที่เป็นแบบนี้มานะครับแต่คนทั่วๆไปครับผมกล้ารับประกันครับไม่กี่วันครับผิวขาวผิวใสผิวเต่งผิวตึง ฝ้ากระ นะครับสิวจางหายไปอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นรอยหมองคล้ำบนใบหน้า มันจะค่อยๆจางหายไปทำให้เราสาวขึ้นสวยขึ้นทำให้เราหนุ่มขึ้นแล้วทำให้เราหล่อขึ้นดูดีขึ้นตลอดเวลา ดูครับซ้ายขวาต่างกันมหาศาลขนาดไหนอันนี้คือไม่มีการตัดต่อนะไม่มีการตัดแต่งภาพนะอันคือภาพสดๆเลยเรียวๆเลย นะครับ นี่ ด้านซ้ายดูครับด้านซ้าย ขอโทษนะครับเหมือนกับภารโรงด้านขวาเหมือนกับผอเห็นไหมต่างกันเจ็ดวันแค่นั้นครับซ้ายขวาต่างกันเจ็ดวันเหมือนกับภารโรงกับผอการตลาดนี่เป็นไงสุดยอดนะครับแบบนี้ นะครับ ดูด้านซ้าย ดูด้านขวา นี่คือผลลัพธ์จากการรับประทาน CollyDay ในระยะเวลาไปแค่หนึ่งกล่องครับ CollyDay หนึ่งกล่องมีสิบซองซื้อมาชงกับน้ำเย็นดื่มก่อนนอนและก่อนอาหารเช้ารับประกันครับไม่เกินห้าวันฟันธงดูดีขึ้นทุกคนอ่ะพวกเราครับเจ็ดสิบท่านที่คุณฟังไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้ ใครก็ตามแต่ที่ทาน CollyDay แล้วช่วยตอบทีละข้อนะ ผิวคุณน่ะขาวขึ้นนะ เออ ใครก็ตามแต่ที่ทาน CollyDay แล้วอ่ะผิวคุณน่ะขาวขึ้นไหม ผิวคุณน่ะตึงขึ้นไหม อวัยวะอะไรก็ตามแต่ที่มันเคยเสื่อมไปเนี่ย มันกลับมาดูมีชีวิตชีวาใหม่ไหม อาการง่วงเหงาหานอนอะไรประมาณนี้มันหายไปไหมอาการเบาหวานนะอาการมันดีขึ้นไหมใครก็ตามแต่มีปัญหาอาการปวดเข่าปวดแข้งปวดขาอะไรประมาณนี้อาการมันดีขึ้นไหม อ่ะพวกเราว่าจริงหรือไม่จริงครับ อ่ะไหนใครทาน CollyDay แล้วได้ผลลัพธ์อะไรกับตัวเองมาช่วยพิมพ์มาหน่อย คนใหม่ที่เข้ามาฟังย้อนหลังหรือฟังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เขาจะได้เกิดความมั่นใจว่าผมไม่ได้โม้อยู่คนเดียว ราคากล่องละเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นครับในส่วนของราคาสมาชิกครับ โอ้โหสุดยอดนะครับอย่างนี้ครับสุดยอดนะสุดยอดนะ
และแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการของเราแล้วค่ะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ CollyDay ที่มาพร้อมเทคโนโลยีเทโลเมียร์ที่จะช่วยให้ผิวพรรณของคุณกลับมาอ่อนเยาว์และสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก
อยากมีผิวสวย สุขภาพดีก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วครับ เพียงแค่คุณเลือกใช้ Colly Day ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญ และเป็นที่นิยมอย่างมาก ในขณะนี้อย่ารอช้าโทรติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ในรายการหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
พบกันใหม่รายการต่อไปสวัสดีค่ะ